กมเขายังอยู่ยังไม่หนีไปไหนให้เล่นกันถึงธันวาคมเกมทุกเกมเนี่ยมันจะมีช็อตสนุกหรือช็อตเร้าที่เรา enjoy นึกออกปะส่วนใหญ่เลยนะมันคือช็อตที่เราได้เปรียบหรือเราชนะเว้ยเกมไหนก็ตามที่เรารู้สึก enjoy หรือฟินจากการที่แบบต้องชนะแล้วถึงรู้สึกอะแปลว่าแย่เว้ยช่วงอื่นมันต้องสนุกด้วย โอเค เนื้อหาต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู roadmap ของ HighGuard กันแล้วกันนะก่อนที่จะจบคลิปนี้ roadmap ของ HighGuard ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นทิศทางที่เขาจะสู้แหละคือจริงๆผู้พัฒนาออกมาพูดแล้วเนาะว่าเขาจะไม่ทิ้งเกมนี้ไปไหนผมว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วว่าเขาจะยังอยู่ยังยืนหยัดมั่นคงนะเพื่อที่จะทำเกมนี้ต่อไปคือเพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็คิดว่าจะไม่หนีไปไหนนะตามข่าวนี้เลยตาเจฟบอกอย่ายุ่งกับฉันฉันไม่เกี่ยวผู้สร้าง HighGuard ลั่นไม่หนีหายไปไหนแน่นอนพร้อมกางแผนยาวตลอดอีก1ปีก็คือที่เราจะอ่านกันนะโอเคเพราะนั้นมั่นใจได้นะเพื่อนๆว่า HighGuard ไม่หนีไปไหนนะสามารถเรียกใช้เขามั่นใจได้ไหมวะแต่คือผู้เล่นน่ะผู้เล่นแม่งท้อไปหมดแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนและอยู่ได้จริงไหมเพราะว่าคือผู้เล่นมันถอดใจไปแล้วอะแล้วมันจะไปยังไงอะนะมันก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขาจะต้อง ต่อสู้ไปอะมาดูกันดีกว่า HighGuard เกมยิงปืนแนวแฟนตาซีสุดล้ำจากอดีตผู้พัฒนา Respawn Entertainment นะครับจะได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่ถึง6ครั้งก็คือเขาจัดไว้คิดไว้6ครั้งสำหรับคอนเทนต์ที่เขาจะอัพนะ ในปี 2026 ก็คือปีนี้ซึ่งเพิ่มตัวละครเพิ่มอาวุธใหม่และอื่นๆอีกมากมายนะบริษัทผู้พัฒนา Wildlife Entertainment ก็คือชื่อใหม่ของค่ายนั่นเองนะนี่คือแผนการของเขาสำหรับ Day 1 Launch Content มาแล้วก็ตอนแรกมี 5 อันนี้คือ Launch Day อันนี้คือ Day 1 คืออันนี้คือที่เราเล่นกันนะครับก้อนแรกนี่เลยที่เขียนว่า Launch Content Day 1 เนี่ย8 Warden 5 Map 6 Base 3เนี่ยสัตว์3ตัว Weapon อะไรก็ว่าไปในตอนเปิดตัว HighGuard จะมีตัวละคร Warden หรือ Hero ได้เล่น 8 ตัวคือที่เราเล่นกันม้าแมวหมีแมวห่าอะไรนี่แมวเหรอวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่แมวนะเว้ยนี่มันเสือดำนะเว้ยหลังจากเปิดตัวแล้วแผนงานได้ระบุถึงการอัปเดต 6 ครั้งหรือ 1 ครั้งทุกๆ 2 เดือน 1 ครั้งทุกๆ 2 เดือน 6 ครั้งก็คือเขาวางแผนไว้ 1 ปีนะครับเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์การอัปเดตแต่ละครั้งจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนและจะเพิ่มตัวละคร Warden ใหม่ที่สามารถเล่นได้โดยส่วนใหญ่แล้วจะอัปเดตรวมถึงอาวุธและแผนที่ด้วยคืออัพพร้อมกัน Hero Warden อาวุธแผนที่ก็มาพร้อมกันหมดเพิ่มทีละหน่อยตามแผนการนี้เลยนะจ๊ะ February March April May June ไล่ไปถึง December December คือการอัปเดตสุดท้ายของเขานะครับสวัสดีครับดูมานานเพิ่งจะมาดูไลฟ์เอาอะไรไหมครับจะไปร้านสะดวกซื้อเฮ้ยอะไรวะ ขอน้ำแข็งถุงหนึ่งนั่นน้ำแข็งผมจะหมดละ episode 2ก็คือมาช่วง February มี2 part ด้วยว่ะ part 1 part 2แปลว่า February มา part 1 ก่อน part 1 มี New Warden เหมือนกันอัพคล้ายๆกันเลยนะ New Warden New Map Rank Mode Rank Mode คือมาเดือนหน้าเลยนะเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลย แผนการเขาก็ชัดเจนอยู่นะ ว่าจะอัพ Warden ตอนไหนมี New Mod มี New Mod ด้วย New Mod มาตอนเดือน April New Raid 2 Raid 2 คือพวกอุปกรณ์ในการบุกอ่ะ มันจะมีสลิงมีเชี่ยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ New Base New Warden เหมือนกันแปลว่า 1 2 3 4 5 6 จะมีมาใหม่อีก 6 Warden ก็คือฮีโร่6ตัว ผมยังไม่เห็นอะไรที่จะเปลี่ยนแกนของเกมเท่าไหร่นะ เพราะว่าการอัปเดตพวกนี้มันก็เพิ่ม คือหมายถึงว่ามันคือ roadmap ของการที่เพิ่มสิ่งต่างๆเข้ามา แต่ว่าทิศทางของเกมอ่ะ ผมยังไม่เห็นว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรอ่ะนี่คือประเด็นที่มันน่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าการเพิ่มฮีโร่ไม่ช่วยนะครับ ในปัญหาที่มันเป็นอยู่ ต้องดู fix patch ด้านอื่นนะในบทความ preview HighGuard ล่าสุดจาก GameSpot Jordan กล่าวว่าเกมยิงปืนใหม่นี้เล่นช้ากว่าเกมอื่นๆ ในยุคเดียวกัน หมายถึงว่าปล่อยช้ากว่าหรือ speed ของเกม อันนี้ไม่แน่ใจ แต่สำหรับผมมันไม่ช้านะเว้ย เวลา fight อ่ะ เวลา fight มันเร็วนะ ApexLegends ยังคงรักษาความรู้สึกในการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแฟนๆ คาดหวังจากผู้พัฒนาเกมอย่าง Titanfall เอาไว้ได้ คือไอ้การเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม เกมนี้ก็สไลด์ได้นะ เกมนี้สไลด์ได้นะครับ เกมนี้เคลื่อนไหวเร็วอยู่นะ แต่ถามว่าเร็วเท่า Apex ไหมอาจจะไม่ แต่สำหรับคนเล่นทั่วไปก็เร็วอยู่ดีไอ้เหี้ย แตกต่างจากเกมยิงฮีโร่ทั่วไป HighGuard มีรูปแบบที่แปลกใหม่กว่า โดยทีมต่างๆ จะพยายามปกป้องฐานที่มั่น รวบรวมทรัพยากร อันนี้ก็คือที่ gameplay ที่เราเล่นกันวางระเบิดนู่นนี่นั่น กล่าวว่า HighGuard เป็นการต่อสู้ที่ผสมผสานทั้งการสำรวจที่ตึงเครียดและการยิงเป้าเกมแบบ Battle Royale และการต่อสู้ประชิดที่ดุเดือดของเกมเชิงกลยุทธ์ อันนี้ไม่จริง ไม่จริงเลย เพราะว่าไม่มีการสำรวจเหี้ยอะไรทั้งนั้น มันเป็นแค่วิ่งรีบๆๆๆๆวิ่งไป แล้วก็เก็บกล่องเว้ย คือไม่มีการสำรวจอะไรทั้งนั้น เกมยิงแบบ Battle Royale ก็อาจจะใช่ การต่อสู้ประชิดไม่ต้องพูดถึงไม่มีนะครับ แม้ว่า HighGuard จะถูกเปิดเผยในช่วงท้ายของงาน The Game Award ปี 2025 แต่เกมก็เงียบหายไป นี่คือหลังจากเปิด ซึ่งผมบอกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งตัวหรือเปล่า ว่าจะต้องถูกดึงมาเปิดกลางงาน เขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวแล้วแบบไอ้ที่เปิดไปแล้ว ตกกระไดพลอยโจรก็เลยต้อง run ไปอะไรเงี้ยก็เลยแม่งดูไม่พร้อมนะ คุณ Sleeping Jinx พูดถึงผมอยากจะแชร์อย่างนี้คือ ผมจะบอกว่าเกมทุกเกมเนี่ยมันจะมีช็อตสนุกหรือช็อตเร้าที่เรา enjoy นึกออกปะเกมนี้ผมเจอนะ มันจะมีช็อตที่ส่วนใหญ่เลยนะ มันคือช็อตที่เราได้เปรียบหรือเราชนะเว้ย ซึ่งอันนี้ผมพูดตรงๆนะ เกมไหนก็ตามที่เรารู้สึก enjoy หรือฟินจากการที่แบบต้องชนะแล้วถึงรู้สึกอะแปลว่าแย่เว้ย เพราะเกมหลายเกมที่ประสบความสำเร็จหรืออยู่ได้นะ ช่วงอื่นมันต้องสนุกด้วย ระหว่างเล่นต้องสนุกตอนเริ่มต้องสนุกไม่ใช่แค่ มึงสนุกแค่เพราะชนะอะอันนี้ไม่โอเคนะ ผมอะเล่นอย่างผมเล่น RainbowSixSiege ผมไม่เก่งนะ แต่มันสนุกไม่ใช่แค่ตอนชนะ คือตอนชนะมันก็เป็นผลลัพธ์ที่แบบไอ้เหี้ยฟินว่ะชนะ แต่ผม อิ่มเอมตั้งแต่เริ่มเกมปึ้งมาแล้วแบบเรา set site อะ set site วางกับดักไอ้ผมสนุกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเว้ยไม่ว่าจะเล่นทีมบุกทีมรับมันจะมี part สนุกของมัน อย่างทีมบุกเนี่ยก็จะแบบไอ้เหี้ยตอนค่อยๆบุกเข้าไปผมมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วจะเข้าทางไหนเหี้ยจะเจาะทางไหนดีวะอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายตายเออเหี้ยไม่เป็นไรเข้าใจไหมมันจะต้องเป็นรูปแบบนั้นเว้ยทีนี้ถ้าเกิด มันสนุกแค่ชนะอย่างเดียวแม่งก็ไม่โอเคหลายๆเกมอย่าง Arc Raider เนี่ยบางเกมผมก็แตกนะบางเกมก็ตายหมดของเกลี้ยงแต่ผมก็สนุกตรงที่ตั้งแต่เข้าไปเริ่มไปฟาร์มไปเอาตัวรอดตายช่างมันก็เซ็งๆเรายังอยากเล่นซ้ำเพราะว่าตรงส่วนอื่นเราสนุกขนาดตอน 1v3 ได้ยังไม่รู้สึกฟินเลยเอาจริงๆนะมันแบบแปลกอะทำไมไม่รู้สึกใช่ไหมมันจะแบบเหมือนความรู้สึกผมคือเล่นแล้วแบบมันเหนื่อยเว้ยเล่นแล้วบางทีมันเหี้ยทรมานจังเลยว่ะกว่าจะจบกว่าจะชนะกว่าจะผ่าน sequence นี้ไปกว่าจะจบ phase นี้อะไรเงี้ยมันเป็นความเหนื่อยอะเป็นความทรมานบางอย่างซึ่งถามว่ามีจุดสนุกไหมมีนะเพราะว่าเมื่อวานผมเล่นกับน้องที่เล่นเป็นอะมันก็สนุกแต่มันดูสนุกยากจังเลยอะไรเงี้ยแล้วให้สมกับที่ว่าเกมนี้อยากให้มีระบบสำรวจไม่สิเขาอยากให้เกมนี้มันสำรวจคือเหมือนนึกภาพทีมแข่ง e-sport พากันสำรวจหรือมีแบ่งทีมแต่มันจะไปสำรวจยังไงอ่ะเพราะว่าทุกคนก็รีบๆหาของแล้วก็ไปซัดกันแล้วก็ไปขโมยดาบใช่ไหม มันก็ไม่มีเฟสสำรวจนะมันไม่มีเวลาให้ดื่มด่ำแบบ immersive อะไรกับฉากเหี้ยอะไรเลยนะมันเร็วไปหมดนะจริงๆแล้วอะเกมนี้ต้องจำทั้ง map ทั้งจุดเกิดจำทั้งสิ่งที่ต้องจำ role ของตัวเองเหมือน FPS บวก MOBA ไปเลยโดนยิงก็โลกอยู่ครับต้องมาอัปเกรดกำแพงและทุบคริสตัลตามจังหวะ <laughs> จริงจริงจริงให้คำจำกัดความว่า map ใหญ่แบบไร้ค่าก็คือเขาเรียกว่า map กว้างใหญ่ที่ว่างเปล่านั่นเองนะ map กว้างใหญ่ที่แสนเหงาอะไรอย่างงี้ทั้งเกมดีอย่างเดียวคือขี่ม้าเอ้ยเหี้ยแต่ผมไม่ชอบเลยว่ะขี่ม้าแม่งเวียนหัวว่ะมีรุ่นน้องผมที่เล่นเกมด้วยกันอ่ะเล่นไม่ได้เลยเพราะ motion sick เวียนหัวมาก Deadlock จากที่ดู stream เล่นกัน FPS บวก MOBA เกมลึกน่าดูใช่ๆประมาณนั้นเลยนะ สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะในเรื่องของการอัปเดต Roadmap แล้วก็ทิศทางของตัว HighGuard เพื่อที่จะยืนยันว่าผลลัพธ์จากการที่ผู้เล่น drop ลงไปหายไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกมเขายังอยู่ยังไม่หนีไปไหนชัดเจนว่ามีให้เล่นกันถึง ธันวาคมปีนี้แน่นอนคือทั้งปีเนี่ยเขาจะอยู่กับเราและจะพัฒนาหวังว่าจะไม่ได้มีการแค่ roadmap นะผมอยากให้มี แบบ hotfix อ่ะเพราะมันต้องปรับหลายอย่างนะครับก็สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยสำหรับวันนี้ผมตอง TalkControl ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้านล่างด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TalkControl นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกม ไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TalkControl ยินดีต้อนรับครับผม